สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับซึ่งเรามาดูปริมาณน้ำฝนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 สิงหาคมโดยในวันนี้นะครับวันที่ 16 เวลาประมาณตอนบ่าย ก็มีโอกาสมีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือในจังหวัดพิษณุโลก ลมสักเพชรบูรณ์นครไทยบ้านสวนอุตรดิตถ์จังหวัดแพร่จังหวัดตากแม่สอดเชียงใหม่จังหวัดน่านบ้านสวนป่าศรีฉัตรชนาลัยตุงเสลียมสวรรคโลกศรีสำโรงสุโขทัยกำแพงเพชรส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับในวันที่ 16 เวลาประมาณตอนบ่ายก็มีโอกาสมีฝนตกในจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีบ้านไร่ลานสัก จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมิอำเภอไทรโยคราชบุรีเพชรบุรี ส่วนภาคตะวันออกมีฝนตกทุกจังหวัด สำหรับอีสานก็มีฝนตกในจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาขอนแก่นบ้านไผ่ เกษตรสมบูรณ์ สำหรับบริเวณภาคใต้มีฝนตกในจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีฝนตกในจังหวัดชุมพรสุราษฎร์นครศรีและจังหวัดพัทลุงนะครับส่วนตอนเย็นก็มีโอกาสมีฝนตกในพื้นที่ภาคกลางเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีสุพรรณบุรีศรีประจันอ่างทอง พระนครศรีอยุธยาสระบุรีมวกเหล็กวังม่วงปากเกร็ดสามโคกบางเลนนครปฐมกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดชัยนาทจังหวัดอุทัยธานีสำหรับอีสานก็มีฝนตกในจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ ซึ่งหนักๆก็จะอยู่ในจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับตอนดึกๆนะครับคืนนี้ก็มีฝนตกในพื้นที่อีสานไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุดรธานีบ้านเชียงบ้านทุ่งวานรนิวาสศรีสงครามบ้านดงเย็นบ้านเดชอุดมหนองบัวลำพูขอนแก่นกาฬสินธุ์โพชัยนามนกุจินารายนิคมคำสร้อยมุกดาหารรวมถึงพื้นที่นาเชือกพยัคฆภูมิพิสัยบ้านประทายอำเภอพลวาปีปทุมส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนตกหนักในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับการกระจายตัวของฝนถือว่าดีมากๆนะครับตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้60% โดยทั่วไปนะครับ สำหรับในวันที่ 17 เวลาประมาณ 7 โมงเช้าก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนบนในจังหวัดระนองและจังหวัดพังงารวมถึงฝนบริเวณจังหวัดดังกล่าวนะครับเขาจะเคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับก็มีฝนตกในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดรวมถึงพื้นที่ระยอง ชลบุรีฉะเชิงเทรานครนายก ส่วนตอนบ่ายในวันที่ 17 นั้นการเกิดฝนถือว่ายังไม่หนักมากนะครับอาจจะมีบ้างในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์หล่มสักนครไทยบ้านสวนพิษณุโลกบ้านใหม่ บ้านเนินมะปรางรวมถึงพื้นที่บ้านชาติตระการบ้านสวนบ้านวังโป่งนะครับสำหรับในวันที่ 17 ตอน 4 โมงเย็นการเกิดฝนก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับภาคใต้ตอนล่างฝนก็เบาลงไปส่วนใหญ่ก็จะตกในภาคใต้ตอนบน สำหรับในวันที่ 17 เวลาประมาณตอนเย็นก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพิษณุโลกตุงเสลียมสามเงาจังหวัดตากกำแพงเพชรปลานกระต่าย บ้านลานตาบัวคลองลานบ้านโค้งวิไลพิจิตรตะพานหินบ้านบึงนารางบางมูลนาคชุมแสงหนองบัวนครสวรรค์บ้านไร่ไผ่สาลีวิเชียรบุรี ส่วนอีสานก็มีฝนตกในจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานียางชุมน้อยกันทรารมสำโรงเดชอุดมเบญจลักษ์ไพรบึงพิบูลมังสาหารภูสิงห์สุรินทร์และบุรีรัมย์นะครับ สำหรับตอนค่ำตอนดึกก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์บ้านสวนบ้านวังโป่งบ้านนายางบ้านชาติตรการสวรรคโลกศรีสำโรงสุโขทัยพิษณุโลกบ้านใหม่นครไทย และพื้นที่จังหวัดมุกดาหารจังหวัดอำนาจเจริญทรายมูลป่าติ้วยะโสธรคำเขื่อนแก้วเสลภูมิบ้านแดงนิคมคำสร้อยส่วนอุบลราชธานีนั้นฝนตกดีนะครับในพื้นที่พิบูลมังสาหารศรีเมืองใหม่ส่วนในวันที่ 18 นั้นตอนเช้าการเกิดฝนยังไม่เท่าไหร่อาจจะมีบ้างในจังหวัดน่านอำเภอ2บ้านโอยอำเภอปัวเชียงใหม่เชียงรายชัยปราการนะครับส่วนตอนบ่ายในวันที่ 18 นั้น ก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคกลางในจังหวัดชัยนาทหันคาด่านช้างบ้านไร่อุทัยธานีหนองช้างลานสักกำแพงเพชรสุโขทัยตากแม่สอดวังชิ้นอุตรดิตถ์สวรรคโลกบ้านสวน จังหวัดแม่ฮ่องสอนแม่สะเรียงแม่แจ่มเชียงใหม่เชียงดาวชัยปราการพะเยาส่วนอีสานก็มีฝนตกในจังหวัดเลยภูเรือชุมแพบ้านนาคำขอนแก่นบ้านไผ่เพชรบูรณ์กาฬสินธุ์อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมยโสธรอำนาจเจริญร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์และศิลาลาดนะครับ ส่วนตอนค่ำในวันที่ 18 มีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลไม่ว่าจะเป็นจังหวัดฉะเชิงเทรา พนมสารคาม ปราจีนบุรี นครนายก ชลบุรี จันทบุรี ตราด สระแก้ว ปากเกร็ด สมุทรสงคราม สามโคก พระนครศรีอยุธยา สระบุรี มวกเหล็ก วังม่วง วงเวียนสระแก้ว โคกสำโรง มีฝนตกนะครับ ส่วนอีสานก็มีฝนตกหนักในจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ บัวใหญ่ บ้านประทาย พิมาย โนนสูง คูเมือง นางรอง บุรีรัมย์ พลับพลาชัย กระสัง สุรินทร์ ปราสาท สตึก นาเชือก ส่วนช่วงเช้าในวันที่ 19 การเกิดฝนทั่วไทยยังไม่มี ตอนบ่ายในวันที่ 19 การเกิดฝนส่วนใหญ่ก็จะเกิดในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตก และภาคเหนือฝั่งตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนตกในจังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด รวมถึงพื้นที่ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับตอนค่ำในวันที่ 19 การเกิดฝนทั่วไทยลดลง ส่วนตอนเช้าในวันที่ 20 นะครับ ก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ในจังหวัดตรัง จังหวัดสตูล จังหวัดกระบี่ นครศรี ชะอวด พัทลุง และจังหวัดภูเก็ตนะครับ สำหรับตอนบ่ายในวันที่ 20 ทั่วไทยฝนเบาลง ตอนเย็นในวันที่ 20 ก็มีฝนตกบ้างในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง เช่น จังหวัดอ่างทอง ท่าเรือ สระบุรี นครหลวง เสนา บ้านใหญ่ บางปะอิน พระนครศรีอยุธยา สามโคก รังสิต สมุทรสงคราม และสมุทรสาครนะครับ ส่วนตอนค่ำในวันที่ 20 ก็มีฝนตกในพื้นที่อีสาน ย้ำว่าตอนค่ำตอนดึกในวันที่ 20 ในจังหวัดอุดรธานี บ้านธาตุ นครพนม สกลนคร บึงกาฬ หนองคาย มุกดาหาร อำนาจเจริญ ซึ่งเรามาติดตามเกี่ยวกับลักษณะอากาศโดยทั่วไปกันต่อนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 20 สิงหาคม โดยในวันนี้นะครับ วันที่ 16 เราก็จะเห็นว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัว 1 ลูกในพื้นที่ชายฝั่งประเทศอินเดีย และหย่อมความกดอากาศต่ำอีก 1 ลูกในพื้นที่ทะเลจีนใต้ ซึ่งเราสังเกตนะครับจากลูกศรสีชมพู มรสุมวิ่งเข้ามา แล้วตวัดพัดโค้งปกคลุมไทยตอนบน บางส่วนก็จะปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นไทยตอนบนต้องระวัง เพราะว่าเมื่อมรสุมเขามีการตวัดพัดโค้งปกคลุมไทยตอนบน ความชื้นจากทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะไหลเข้าสู่ไทยตอนบน และเราสังเกตดีๆนะครับในวงกลมสีดำที่มีวงกลมล้อม 2 เส้น ที่เป็นเลข 2 นะครับก็คือด้านล่างของหย่อม และที่เป็นเลข 1 ก็คือด้านบนของหย่อม เราสังเกตดูด้านบนของหย่อม มันจะมีลมฝ่ายตะวันออกเข้ามาปกคลุมไทยเรา ก็คือขอบด้านบนของหย่อมมันเป็นลมตะวันออกปกคลุมไทยเรา และด้านล่างที่เป็นเลข2ก็คือด้านล่างของหย่อมมีลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ปกคลุม ดังนั้นลมตะวันออกกับลมตะวันตกมันก็มีการบรรจบพบเจอในพื้นที่ไทยตอนบนหรือที่เราเรียกว่าลมสองทางนั่นเองครับตอนนี้ปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนืออีสานและพื้นที่ภาคกลางเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมาดูในวันที่ 17 กันต่อนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลจีนใต้เขาแรงมากขึ้นนะครับสังเกตดีๆ ในวงกลมสีดำมี 1,003 นั่นก็คือความแรงของหย่อมแรงขึ้นมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเป็น depression ดูจากลูกศรสีเหลือง นี่คือลมตะวันตกที่ขึ้นไปนะครับ และดูในลูกศรสีชมพู นี่ก็คือลมตะวันออกที่ลงมาดังนั้นลมตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ขอบบนของหย่อมเขาจะลงมาปะทะกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ตวัดเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ขึ้นไปดังนั้นลมสองทิศทางจะมาบรรจบกันซึ่งฝนจะค่อนข้างดีในช่วงนี้นะครับสำหรับภาคใต้ เราสังเกตว่าในวันที่ 17 นั้น หย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ชายฝั่งประเทศอินเดีย เขาเนี่ยเป็นตัวการสำคัญเลยนะครับดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ไปเลี้ยงตัวของเขาดูในวงกลมสีชมพูนั่นก็คือหย่อมในพื้นที่อินเดีย ซึ่งเมื่อมรสุมไม่ผ่านภาคใต้ 100% มรสุมไปเลี้ยงหย่อมมากกว่าดังนั้นใต้ตอนล่างฝนก็จะน้อยกว่าใต้ตอนบน เพราะว่าใต้ตอนล่างโดนหย่อมความกดอากาศต่ำในอินเดียดูดมรสุมไปหมดและมีหัวเกาะสุมาตราเป็นตัวบล็อกมรสุมเอาไว้ ส่วนในวันที่ 18 นะครับเราสังเกตว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้เขาเริ่มอ่อนกำลังลงไป แต่ยังมีการพัดสอบของลมในพื้นที่ภาคเหนือกับอีสานบนอยู่นะครับ และในวันที่ 19 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้อ่อนกำลังไปอย่างชัดเจน เนื่องจากอะไร ปัจจัยแรกก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลจีนใต้เขาขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนตอนใต้และเวียดนามตอนบน ดังนั้นเมื่อหย่อมดังกล่าวเขาขึ้นฝั่งเขาอ่อนกำลังลงเขาก็จะไม่สามารถเหนี่ยวนำมรสุมได้อีกมรสุมเลยมีกำลังอ่อนลง ประกอบกับในพื้นที่ชายฝั่งประเทศอินเดีย ซึ่งมีโอกาสสูงมากที่จะพัฒนาตัวเป็นพายุ เขาดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทั้งหมดเลยไปเลี้ยงตัวของเขาเหมือนกับเขาเอ็นแก่กลัว ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ